เวลาสวดมนต์สามคำเนี่ยถ้าแปลได้ก็แปลว่าเราไม่ต้องกลัวว่าเราโง่และอย่าไปทะนงตน
ครับ
สวดมนต์สามคำพุทธังเนี่ยมันแปลว่าในความว่างหรือการปล่อยวางมันมีความรู้แจ้งเป็นไปของมันเอง
ครับ
มันรู้ของมันเอง
ครับ
พุทธัง ธัมมังมันมีพลังของมันอยู่แล้ว
ครับ
สังฆังมันใสสว่างบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
ในอะไรในสภาวะจิต
ครับ
จิตมันคือพลังงาน พลังงานตัวนี้มันเป็นสุญญตาแต่มันเป็นสุญญตาที่มีความรู้แจ้งซึ่งเราเรียกว่าพุทธัง
ครับ
มันเป็นสุญญตาที่เปลี่ยนไปด้วยพลังซึ่งเราเรียกว่าธัมมังมันเป็นสุญญตาที่ถึงซึ่งความบริสุทธิ์เราเรียกว่าสังฆัง
ครับ
สวดมนต์อย่างนี้สิ เพราะมันเป็นของมันเช่นนั้นเอง
นั้นจะจบปเจ็ดปสี่มันไม่เกี่ยว
ไม่สำคัญไม่เรียนหนังสืออะไรก็ได้
จะจบปริญญาตรี ครับ
ถูกไหม
แต่คุณต้องเข้าใจหลักตรงนี้นะ
ถูก
ครับ
และกี่คนนี่มันสวดมนต์แล้วมันรู้
ครับ เพราะว่าถ้าถ้ายึดอยู่แต่อุ้ยฉันปริญญาเอกเดี๋ยวมันก็มีปริญญา
ก็อัตตาไง
ตรีเสร็จก็โทโทเสร็จเอกเอกเสร็จก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ไหมมึงก็แค่มึงก็รู้นิดเดียวอะจากที่ล้านล้านแห่งมึงรู้
ครับ
แม่โลกนี้มันมีมากี่ล้านปีแล้วและยังจะดำเนินต่อไปกี่ล้านปีธรรมชาติสร้างสรรค์สรรพสิ่งมาแล้วกี่ล้านปียังจะสร้างอีกกี่ล้านปีแต่ชีวิตมึงสั้นแค่นี้มึงเก่งแค่ไหนวะ
ครับ
ด้วยสมองนิดเดียวแค่นี้มึงจะบันทึกได้แค่ไหนวะ ตรัสรู้แปลว่ารู้จักปล่อยวางเพราะอะไรสรรพสิ่งมันมาจากความว่าง
ครับ
มันรู้ของมันเอง
ครับ
รู้สุดยอดคืออะไรรู้จักปล่อยวางเพราะถ้าว่างแล้วมันรู้เอง
มันรู้เยอะก็โง่เยอะนะบางที
ทุก
ครับ
รู้เยอะมันเต็มอะ
ยิ่งรู้ยิ่งโง่ยิ่ง
รู้จักน้ำเต็มแก้วก่อน
ครับ
น้ำเต็มแก้วก่อน จิตไม่ว่างอะเคยได้ยินไหม
เดี๋ยวก็คิดนู่นเดี๋ยวก็คิดนี่
รู้มากเนี่ยคือจิตไม่ว่าง
ครับ
จิตต้องให้มันว่างพอว่างแล้วมันรู้เอง
ครับ
จริงหรือเปล่า แมวหมามันเคยเรียนหนังสือไหม แต่แม่งการแพทย์มันเก่งชิบเหงไงวะ สังเกตก่อน
ไม่สบายเคี้ยวหญ้าเลย
เพราะนั้นสอนคนเนี่ยกระตุ้นให้เขาสู้
อืม
เวลาเขาแพ้ก็กระตุ้นให้เขาสู้
ครับ
เวลาเขาชนะกระตุ้นให้เขาถ่อมตัว นี่
ให้เขาหาจุดที่มันสมดุล
ถูกต้อง
แล้วก็ ถ้าเขาเข้าใจผมคิดว่าเขาก็มีความสุข
เพราะอะไรเพราะเขามีสิ่งนั้นอยู่แล้ว
ครับ
ความรู้แจ้งเขามีอยู่แล้วโดยไม่ต้องเรียน ใช่ไหมพลังเขามีอยู่แล้ว
เหมือนแปะบอกไม่ต้องไปสอนแมวมันปีนกำแพงหรอก
อ่า
มันเห็นมันเรียนรู้แล้วมันก็ทำ
ธรรมะคือธรรมชาติมันเป็นไปของมันเช่นนั้นเองตถตาตถตาเนี่ยมันเข้าใจหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเบื้องหลังอ่ะอ่านประวัติได้ป่ะ
อ่านหนังสือไม่ออกด้วยซ้ำ
อ่านหนังสือไม่ออกสักตัว
ครับ
แต่ทำไมมึงถามปัญหาแล้วมากูรู้หมด
ครับ
เพราะท่านมีความเชื่อว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเอง
อืม ใช่
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ครับ
ในความว่างแห่งสุญญตานี้มีความรู้แจ้งอยู่ชัดไหม ธัมมังสรณังคัจฉามิในสุญญตาภาวะนี้เปี่ยมไปด้วยพลังของมันอยู่
ครับ
เห็นไหมไม่ต้องไปสร้างมันมีของมันเองอยู่แล้ว
ครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิในสุญญตาภาวะนี้มีความบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
นั้นพุทธธรรมสังฆะก็คือพุทธจิต
ครับ
หรือจิตที่เป็นสภาวะเดียวกับสุญญตา
ครับ
จิตว่าง ไม่ยึดถืออะไรเลยมันจะรู้ของมันเองถ้าคนเราเนี่ยแสวงหาความเป็นพุทธธรรมสังฆะซึ่งมีอยู่แล้วที่จิต
ครับ
ว่างก็ถึงอะ จิตว่างก็แปลว่ารับรู้แล้ว
ครับ
เพราะมันรู้ของมันเอง ชัดไหมอย่างนี้ชัดไหม
ก็บอกใครไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ก็บอกได้ไงอ่ะ อ่าบอกไม่ได้
อธิบายไม่ได้เหมือนกัน อธิบายไม่ได้
เพราะมันเป็นของมันเช่นนั้นเองอยู่นอกเหตุเหนือผล
ครับ
ตัวนี้ที่เขาเรียกว่าเป็น โลกุตระ
เวลามีคนมาถามว่ากินข้าวแล้วอร่อยขนาดไหนบางทีอธิบายไม่ได้เหมือนกันนะ
อธิบายได้ไงถ้าถ้าอธิบายได้มันก็เหมือนกับ
มันอร่อย ครับ
เราสอนนกแก้วนกขุนทองให้พูดตามเรา
อืม
ถามว่ามันเข้าใจความหมายคำพูดไหมไม่เข้าใจแต่มันพูดได้
ครับ
นั้นคนพูดหลักธรรมได้คล่องๆก็เหมือนกับนกแก้วนกขุนทอง
อืม
แต่ถ้าไอ้ใบ้เอาน้ำผึ้งหยอดใส่ปากมันรู้นี่ว่าหวานไม่หวานอ่ะ มันพูดไม่ได้ก็จริงแต่มันรู้อ่ะ
ครับ
ธรรมะก็อย่างเงี้ยทำไมปฏิบัติมึงรู้อ่ะ
อืม
มึงเอาแต่ท่องอ่ะไม่เคยปฏิบัติอ่ะ ใช่ไหม
แล้ว
ภาวนาแปลว่าทำให้เจริญ ทำให้เห็นทำให้เป็นทำให้มี
ครับ
มันก็มีสองภาวนา
ครับ
สมถะกับวิปัสสนา
ครับ
สมถะก็แปลว่าทำให้มันนิ่งอะไรล่ะจิต
อืม
จิตเนี่ยถ้ามันฟุ้งมันก็เหมือนกับน้ำไหลผ่านดินโคลน
ครับ
นะถ้าจับมันนิ่งมันก็ตกตะกอน
ครับ
แต่ไอ้ตะกอนยังอยู่เขย่าเมื่อไหร่มันก็ขึ้น
อืม
ต้องวิปัสสนาวิปัสสนาแปลว่าทำให้สว่างแจ้งทำให้ใสแจ่มก็คือต้องเอาตะกอนออก
ครับ ครับ มันเป็นเรื่องของจิตกับใจเหมือนกันนะครับพูดถึง
ใจคือความคิด
ครับ
เพราะไอ้ความคิดเนี่ยแหละไปสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมา ครอบงำจิต
ครับ
เข้าใจไหมจิตคือธาตุรู้
ถ้าอย่างนี้สมถะก็หมายถึงทำให้จิตนิ่งหมายถึงว่า
ทำให้จิตนิ่งก็หมายความว่าไอ้กิเลสที่ตัวมาครอบเนี่ยอย่าไปยึดติดมันมันมาแล้วปล่อยมันออกมันมาแล้วปล่อยมันออกเพราะไอ้ตัวจิตมันรู้ของมันเอง
ครับ
เห็นสักแต่ว่าเห็นเข้าใจไหม
ครับ
ไม่ปรุงแต่งไอ้ตัวปรุงแต่งเราเรียกว่าใจ
ครับ
ความจำความคิดเนี่ยคือตัวปรุงแต่งจำเอาไว้เลย ใจคืออะไรสมอง
ครับ
สมองมีหน้าที่จำคิดจำคิดจากไหน
ครับ
จากสิ่งที่ท่านเห็นทางตา ได้ยินทางหูได้รู้ทางจมูกได้รู้ทางลิ้นได้รู้ทางกาย
ครับ
แล้วก็เอามาใส่ไว้ที่สมอง
ครับ
ห้าประตูแล้วมาใส่ไว้ที่ประตูที่หก
ครับ
ไอ้ตัวนี้ตัวปรุงแต่งเลยเรียกว่าใจ
กำลังคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นสมถะมันทำให้จิตมันนิ่งก่อน เสร็จแล้วก็มา
โดยธรรมชาติมันนิ่งของมันอยู่แล้ว
อืม
ที่ที่มันฟุ้งเพราะอะไรเพราะจิตมันโดนครอบงำด้วยใจ
ครับ
ใจมันไปสร้างมโนขึ้นมามโนคือความคิด
อืม
ความคิดคือใจ
ครับ
ใจคือสมองอย่างเงี้ยเข้าใจหรือเปล่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวสร้างความรู้สึกว่านี่เป็นกูนี่ของกู
ครับ
ใช่ปะ
ครับ
แต่เห็นสักแต่ว่าเห็นมันไม่มีกูไม่มีมึง
อืม
ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินมันไม่มีกูไม่มีมึง
อืม
อย่างนี้พอฟังเข้าใจปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสมาธิแปลว่าอะไร สมาธิแปลว่าตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งที่มากระทบ
ครับ
อะไรมากระทบทางตาถ้าเราไปยึดหมายมันเสร็จเลย
ครับ
แต่สักแต่ว่าเห็นเดี๋ยวมันก็ไปรู้ทันมันอย่างนี้เรียกว่ามีสติ
ครับ
ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินเดี๋ยวมันก็ไป
ครับ
อย่างนี้เรียกว่ามีสติเข้าใจยัง
เพราะเพราะจำได้เลยเพราะถ้าพูดถึงคำว่าสมาธินี่ผมนึกถึง ตอนที่ไปคุยกับหลวงหลวงพ่อ ที่ท่านถามว่าทำไมเลิกนั่งสมาธิเนี่ย ผมก็บอกว่าเออผมวาดรูป เวลาวาดรูปแล้วไม่ได้คิดถึงอย่างอื่น
ก็เนี่ยสมาธิแล้ว
ท่านก็บอกเลยเออ
ใช่เลยนี่แหละใช่เลยแหละ
ถ้าโยมพูดอย่างนี้โยมไม่ต้องนั่ง
ไม่ต้องนั่งใช่ เพราะญาณคือพุทธจิต
ครับ ผมผมก็คิดนะว่าเออถ้าคนไหน ปักผ้าหรือว่าคนไหนหั่นผักแล้วเขา
ถูก
นิ่งมากจนเขาไม่คิดถึงเรื่องอื่น
คือคือทำอะไรแล้วก็อยู่กับงาน
ครับ
คนที่ ธรรมะก็คือหน้าที่การงาน
ครับ
ถ้าเรามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานของเรา
ครับ
นั่นถือว่าเราเข้าถึงหลักธรรมแล้ว
ครับ ว่าถ้าให้นั่งหลับตาแล้วก็คุณฟุ้งไปนู่นฟุ้งไปนี่ผมว่ามันมันไม่มีประโยชน์
อันนี้เป็นเรื่องของใจปรุงแต่ง
แล้วมันจะมาด้วยจินตนาการแล้วอุ๊ยฉันเห็นป้าคนนั้น
ถูกต้องจินตทัศน์เกิดเลยทันที
ฉันเห็นสวรรค์ตรงนี้
นี่ละนั่งแล้วบ้า
ครับ
เข้าใจยัง
ครับ
ยิ่งนั่งยิ่งจินตทัศน์
ก็นั่งแล้วก็จินตนาการว่ามือตัวเองค่อยๆสว่างวาบแล้วก็หายไปกระดูกสว่างวาบแล้วก็หายไป
ถูก
คือเราก็ไม่ได้ว่าเขาผิดถูก
อ่า
มันเป็นอีกทางหนึ่งมั้งที่เขาเขาคิดว่ามันพาเขาแบบไปถึงครับ
รู้ในขณะปัจจุบันอยู่ทุกขณะจิต
นะ
หมายความมีอะไรมากระทบทางตาอ๋อไม่เที่ยงมีอะไรมากระทบทางหูอ๋อไม่เที่ยง
ครับ
ง่ายไหมอย่างนี้ง่ายไหม
ผมชอบแบบบางทีเราอ่านพระเซนท่านกวาดลานวัด
อ่า
ถ้ากวาดด้วยจิตว่างจริงๆท่านก็บรรลุธรรมได้นะ
ก็ถูกต้อง
ได้ยินเสียงไม้ไผ่กระทบกับก้อนหินนึงแก๊ก
อ่า
ท่านก็ตื่นรู้เลยว่าเออไม่มีอะไรจริงๆแล้วชีวิตไม่มีอะไร
ถูก ที่ที่แท้แล้วเนี่ย
มันสั้นมากเหมือนเสียงกระทบกิ้งแล้วก็หายไป
คำว่ามโนธรรมเนี่ยคนมันยังแปลไม่เคยออกมโนคือความคิด
ครับ
ธรรมะก็คือเป็นของมันเช่นนั้นเอง
อืม
ถ้าเราคิดแบบว่างๆเรารู้ทันว่าสรรพสิ่งล้วนมาจากความว่าง
ครับ
ไร้รูปลักษณ์แต่ก่อกำเนิดสรรพสิ่งคำว่าไร้รูปลักษณ์ก็คือสุญญตาไง
ครับ
เข้าใจยัง ถ้าความคิดเราพุ่งที่สุญญตาสุญญตาเป็นตัวก่อกำเนิดสรรพสิ่ง
ครับ
ตัวเราตัวเขาก็คือหนึ่งในสรรพสิ่งที่สุญญตานี้ก่อกำเนิดขึ้น
ครับ
สุญญตานี้มีอยู่ในทุกอนูอยู่แล้ว
ครับ
สุญญตาตัวนี้ก็คือตัวพุทธธรรมสังฆะ
ครับ
ชัดไหมล่ะ ทำไมจึงใช้คำว่าเหมือนรู้มิสู้ปล่อยวางคุณจะรู้อะไรสู้คุณรู้จักปล่อยวางไม่ได้เพราะสิ่งที่คุณรู้มาแล้วก็ไปทั้งสิ้น